ควงหนุ่มหน้าหล่อเข้าวัด เผยโฉมหนุ่มข้างกายเบลล่า ราณี เห็นแล้วร้องอ๋อที่แท้อดีตพระเอกช่อง 3 ครองตัวเป็นโสดมาได้สักระยะแล้วสำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณีแคมเปนที่ถึงแม้จะโสดแต่ก็อยู่ในโหมดงานปัง แถมไม่ว่าเธอจะขยับตัวทำอะไร ก็โดนจับตามองอยู่ตลอดเวลา ส่วนในเรื่องของความรักของเธอนั้น หลายๆคนลุ้นอยู่เหมือนกันว่าเมื่อไหร่เธอจะเริ่มต้นความรักครั้งใหม่สักที แต่ต้องบอกเลยว่าก่อนหน้านี้เบลล่านั้นไม่ได้สนใจในเรื่องความรักเลย แต่ขอเน้นเรื่องการทำงานและการดูแลคุณแม่ ซึ่งไม่ว่าจะไปที่ไหน ก็จะเห็นว่าเบลล่าพาคุณแม่ไปด้วยทุกที่ ล่าสุดเบลล่า ราณีก็ได้ประกาศข่าวดีที่หลายคนตั้งตารอ คือเรื่องของความรักครั้งใหม่ โดยเบลล่าได้เผยว่าตอนนี้ถ่ายละครจบแล้ว ว่าแล้วพร้อมที่จะเปิดใจให้กับรักครั้งใหม่แล้ว ก่อนหน้านี้ด้วยงานเลยทำให้ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่ ตอนนี้ละครปิดกล้องแล้วก็ค่อนข้างเหงา ส่วนหนุ่มคนไหนจะเข้ามาครอบครองหัวใจ ขอเป็นคนที่เข้าถึงง่าย น่ารัก แล้วก็อารมณ์ดีแค่นั้นพอ ขึ้นแท่นเป็นนางเอกสายบุญจริงๆ สำหรับเบลล่า ราณี ล่าสุดเธอได้แพ็คกระเป๋าไปเที่ยวไหว้พระที่ต่างจังหวัดกับแก๊งเพื่อนๆอีกแล้ว โดยภาพเซตนี้พระเอกหนุ่มรอนภัทรพลได้ออกมาโพสต์ภาพพร้อมเขียนแคปชั่นว่า เดอะแก๊งบ้านแม่พุดตาน เอาบุญมาฝากนะครับ พรหมลิขิตใกล้จะออนแล้ว ฝากติดตามกันนะครับ ขอให้ละครสร้างความสุข ให้ความรู้กับผู้ชม เกิดประโยชน์ให้กับทุกคนครับ แฮชแท็ก พรหมลิขิต ท่ามกลางคอมเมนต์อนุโมทนาบุญจากแฟนคลับมากมาย